ครับวันนี้ครับวันที่หกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปสวนทุเรียนสวนของพี่ นิยมนะครับที่บ้านตะหงนะครับตำบลกระเฉด อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ทุกวันนะครับทุกวันทุกเดือนนะครับหรือว่า ทั้งปีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ที่รอคอยนะครับสำหรับ ชาวสวนทุเรียนนะครับเพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ทั้งลมทั้งฝนนะครับ มามากันต่อเนื่องเลยนะครับ พายุมากันต่อเนื่องเลยนะครับในทุเรียนที่ระยะ ถึงผลผลิตที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวหรือในช่วงของขยายร่างและสร้างภูทำให้มีความเสียหายกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเช้าวันนี้นะครับ หรือเมื่อคืนนะฮะ ฝนได้กระหน่ำลงมา มาอีกนะครับไม่รู้ว่าจะมีความเสียหายมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรา ไปรับรู้รับ ชมแล้วก็ไปรับฟังกันนะครับสำหรับสวนของพี่นิยมนะครับ ครับนี่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมามาดูก่อนเลยนะครับว่าทุเรียนบนต้นนี่ ยังอยู่ครบดีหรือเปล่านะครับแต่ผมมอง มองพื้นล่างแล้วนะครับไม่มีทุเรียนที่จะตกหรือ จะหล่นลงมาทำความเสียหายนะครับเมื่อฝนตกลงมาเมื่อคืนนะฮะ ผมจะซูมบนต้นนะครับจะซูมบนต้นว่าลูกโตขนาดไหนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับสวนของพี่ นิยมนะครับ ถือว่า ลูกลูกโตเยอะเลยนะฮะลูกโตเยอะเลยนะครับนี่ครับสำหรับสวนของพี่ นิยมนะครับนี่นะครับนี่นะครับดูนะกิ่งค่อนข้างที่จะเขียวครับ คือจะมีการฉีดยาหรือว่าการฉีดปุ๋ยได้อย่างละเอียดและมีความ สม่ำเสมอเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดูอีก อีกหลายต้นนะฮะ ก่อนที่จะไปหาเจ้าของสวนนะครับเพราะผมจอดตรงนี้พอดีจอดหน้าทางเข้าพอดีเลยนะฮะ สำหรับสวนพี่นิยมนี่คงจะเลาะตัดตัดหัวดอกไป ไปสักสองมีดแล้วนะครับไปสักสองรอบแล้วนะฮะ นี่นะครับคงจะตัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษาไปไปหนึ่งชุดหรือสองชุดนะฮะคงจะตัดหัวดอกที่ ออกก่อนถือว่ายังอยู่ค่อนข้าง เยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่นะครับการดูแลการเอาใจใส่นะครับโดยที่ไม่มีข้อแม้นะฮะถึงว่า ฝนจะตกมากหรือจะตกน้อยนะครับการดูแลผลผลิตของเราโดยที่ไม่มีข้อแม้นะครับเพราะฉะนั้นครับการฉีดยาหรือการใส่ปุ๋ยนะครับต้องมีความสัมพันธ์แล้วก็ต้อง มีความพร้อมกันด้วยนะครับ นี่นะครับเจ้าของสวนตัวจริงไปไหนเจ๊ ไปไหนล่ะครับ
ครับ
กลับไม่กลับเร็วแล้วก้า
ก็
วัน
ไม่รู้จะทำอะไรช่วยเขา
อ๋อวันนี้จะไม่มาตัดเนาะ
แค่นั้นแหละ
ครับนี่นะครับผมก็จะซูมดูนะฮะ ที่อยู่บนต้นด้วยนะฮะครับจะไปสัมภาษณ์พี่ยมอีกครั้งครับทุเรียนที่ ที่ระยะขยายลูกและเบ่งพูที่พร้อมจะตัดภายในวันนี้นะครับถ้าถ้าคนตัดเข้ามาวันนี้ก็ถือว่าตัดเลยนะครับถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าหรือเมื่อคืนนะครับก็ได้มีฝนตกลงมาอย่างมากเลยนะครับสังเกต ที่พื้นดินได้นะครับจะมีร่องรอยของน้ำขังแล้วพื้นดินยังเปียกอยู่เลยนะครับเพราะว่าฝนตกนี่ ชาวสวนเกษตรกร สวนทุเรียนหรือว่าคนตัดนี่เขาจะไม่ตัดนะครับเพราะว่าทุเรียนจะเปียกน้ำนะครับจะมีปัญหาโรคเชื้อราหรือเป็นท็อปที่ลูกได้นะครับเมื่อถึงระยะเวลาของการที่ ขนส่งไปนะครับนี่นะครับจะทำให้ทุเรียนมี มีความช้ำนะ นี่นะครับนี่นะครับลูกที่อยู่บนต้นนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับ ครับก่อนที่จะถึงบ้านพี่นิยมนะครับผมจะเก็บบรรยากาศ รอบๆสวนของพี่นิยมนี่ไปไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะถึงตัวพี่นิยมนะฮะ อ่านี่ครับนี่ครับ กำลังถอยรถเลยนะครับ
เดี๋ยวไปซื้อของแป๊บนึง
ครับครับพี่พี่
ของที่ร้าน
อ่าผม
อ่าแล้วมาคนเดียวเหรอ
ครับหลังนะพี่รถหลัง รถหลังครับรถหลัง เนี่ยผมกำลังจะซูมภาพนะครับจะทำให้ปรับแสงหน้ากล้องให้มันสว่างสว่างนะครับ เราได้เห็นกันกันกันชัดๆนะฮะ นี่นะครับพอดีแดดส่องมาพอดีนะครับแสงแสงช่วยด้วยนะครับแสงแดดส่องมาพอดีเลยเราได้เห็นกันกันชัดๆเลยนะครับว่า ลูกที่อยู่บนต้นนี่ถือว่ายังอยู่อีกเยอะเลยนะครับ นี่นะครับผมเห็นอยู่ไกลๆนะฮะนี่ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะฮะ แต่ตอนนี้ผมมามาเก็บภาพถ้าบรรยากาศที่ต้นกันนะครับ ช่วงที่เขาตัดนะผมอาจจะมามาไม่ทันนะช่วงที่เขาตัดนะในระยะที่ของเขาตัดแต่วันนี้ผมมาเก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะครับว่านี่นะครับทุเรียนที่ที่แก่แล้วนะครับที่แก่เปอร์เซ็นต์ที่ที่พร้อมตัดเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุเรียนแก่แก่จากต้นนะครับผมจะพาไปดูลูกที่ ต่ำๆนะฮะผมได้คุยให้ คนที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับได้ดูว่าทุเรียนที่แก่จากต้น มันอยู่ประมาณไหนนะผมจะดูผมจะพาดูลูกต่ำๆนะว่าตรงไหนลูกที่มันต่ำนะผมได้คุยและบอกเล่าได้ ได้ถูกนะครับแล้วท่านผู้และท่านผู้ชมที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับจะได้มีข้อเปรียบเทียบและแยกแยะนะครับเมื่อเราไปซื้อทุเรียนมา บริโภคนะครับไม่ว่าที่สวนหรือจะไปซื้อที่ตามท้องตลาดหรือตามแผงนะครับ นี่นะครับ ลูกนี้ต่ำต่ำสุดแล้วนะครับต่ำสุดแล้วนะฮะผมก็จะจะ เริ่มแรกนะครับเราจะมาดูทุเรียน แก่ นะครับทุเรียนแก่แต่ยังไม่พร้อมกินนะครับทุเรียนแก่คือไม่ใช่ทุเรียนสุกนะครับ เพราะนี่จะเป็นทุเรียนแก่แต่ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมแกะกินนะหรือแกะรับประทานนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับผมมาซูมแสงให้มัน เห็นกันชัดๆหน่อยฮะลูกนี้ไซส์นี้อยู่ประมาณสักสามโลหนึ่งถึง สามโลสองคือประมาณนั้นนะครับเริ่มแรกนะครับเราจะมาดู เราจะมาฟังเสียงก่อนนะฮะ ผมจะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับผมจะดีดดีดให้ฟังนะครับ นี่นะครับ เสียงเหมือนมีโพรงอากาศอยู่ข้างในนะครับเสียงจะ นี่นะครับเสียงจะทุ้มๆนะฮะเสียงจะหลวมๆ นะครับ เราล่องหนามครับท่านดูสังเกตนะครับร่องหนามนี่จะออกลายๆนะครับหรือเป็นสีเขียวท่านก็ไม่ต้องวนนะสีเขียวนะครับเพราะว่าการดูแลในการใส่ปุ๋ยจะต่างบางส่วนนะครับ ผมให้ดูร่องหนามเนี่ยจะออกเขียวๆลายๆนะครับแล้วอ่า ตรงหัวหนามนี่จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับไปหนามก็จะงุ้มๆนะครับนี่นี่นะครับงุ้มเหมือนเล็บเหยี่ยวนะฮะแล้วก็จะมีสีน้ำตาลครับความแหลมความคมก็ก็น้อยลงนะนี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับการฟังเสียง นี่นะครับและการดูและการฟังเสียง ผมจะเลื่อนไปถึง ถึงขั้วปิงนะครับขั้วปิงนี่จะมีมีการบวมบวมอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะนี่นะครับค่อนข้างที่จะบวมล่างบวมบนเลยนะครับเพราะว่านี่แก่แก่น้ำที่แล้วนะครับแล้วก็ผมรูปดูก้านปิง นี่นะฮะแต่มีความหยาบแต่ไม่ลื่นครับจะมีความหยาบนะครับแล้วขั้วจะแข็งเนี้ยขั้วจะแข็งมากเลยนะครับไม่ว่าขั้วล่างขั้วบนจะแข็งมากเลยนะครับนี่คือการดูทุเรียนแก่จากต้นนะครับทุเรียนอ่อนดูง่ายนะครับทุเรียนอ่อนไม่มีอะไรครับเราสังเกตทุเรียนแก่ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก่อนจะซื้อบริโภคหรือว่าเราจะซื้อไปฝากพี่ฝากน้องนะครับเราต้องมีวิธีการสังเกตที่เคาะฟังเสียงดูร่องหนามดูก้านขั้วปิงนะครับและที่จะจะมั่นใจมากที่สุดเลยนะครับก็ไม่เท่าเอามือคำ นะครับหรือไม่ก็สองตาดูสองตาดูก็ไม่เท่ามือคำนะครับมือคำแล้วเราต้องมีการเจาะ เจาะนะครับเจาะเจาะดูดูสีเนื้อเลยนะครับนี่ฮะดูสีเนื้อที่เพื่อความมั่นใจนะครับการดูทุเรียนแก่ นะครับถ้าถ้าเนื้อเหลือง ถ้าเนื้อเหลืองเนียนสวยถือว่าผ่านเลยครับไม่ต้องไปดูที่เม็ดนะฮะไม่ต้องดูที่เม็ดนะครับเพราะเม็ดจะมีช่วงสีจางมากสีเข้มมากคงจะแตกต่างกันไปนะครับเพราะทุเรียนอยู่โคนกิ่งและอยู่ปลายกิ่ง สีเม็ดเขาจะต่างกันไปแล้วทุเรียนที่ช่วงว่าฝนตกเยอะกับฝนที่ไม่ตกช่วงเม็ดก็จะต่างกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับให้ดูสีของเนื้อเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูรูปร่างของของลูกของ ของผิวลูกนะครับออก หรือผิวลูกหรือผิวหนามแล้วก็ก้านขั้วปลิง นะคือแค่นี้ประมาณนี้ก็ก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะฮะพร้อมแก่แก่พร้อมตัดเลยแล้วนะครับนะครับพร้อมพร้อมตัดแล้วนะครับ นี่นะครับคือฟาร์มครับฟาร์มสวยงามนะครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกอย่างไม่มีสูตรสำเร็จเสมอไปนะครับการดูแลหรือการการใส่ใจนะครับอยู่ที่ชาวสวนเกษตรกรสวนทุเรียนนะครับจะเป็นคนที่จะคอยสังเกตและคอยดูแลนะครับไม่ว่าผลผลิตของเราจะออกมาแบบไหนนะครับไม่ว่าลูกจะเล็กลูกจะใหญ่หรือว่า ลูก จะโตขนาดไหนจะเล็กขนาดไหนนะครับก็อยู่ที่การสังเกตการดูแลและการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะดูหลายๆต้นนะครับจะดูหลายๆต้นนะครับว่าถือว่าโชคดีนะครับวันนี้นะครับที่ฝนตกลงมาแล้วไม่เจอพายุฝนกระหน่ำลงมาแล้วทำให้ลูกสลัดหรือหลุดร่วงออกมาจากต้นนะครับถือว่า โชคดีมากเลย นะถือว่าโชคดีมากเลยนะสำหรับสวนของพี่นิยมนี่นะฮะ นี่นะครับผมก็จะ นี่ครับจะดูที่ ทั่วต้นเลยนะครับจะดูให้ทั่วต้นเลยนะจากโคนยันยันยอดเลยนะครับ นี้นะฮะความคมชัดก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะไล่ไป หลายต้นนะครับเพราะบางครั้งบางช่วงบางตอนที่เขาตัดแล้วผมอาจจะไม่ได้มาถ่ายทำในช่วงที่ตัดนะฮะ นี่ครับมาถ่ายทำให้ดูในช่วงระยะที่อยู่บนต้นแล้วพร้อมตัดเลยนะฮะ ครับผมก็พยายามไล่แสงจากในโทรศัพท์นะไล่แสงจากโทรศัพท์เพื่อจะเห็น ภาพภาพที่ชัดนะนี่นะครับพร้อมแสงแดดที่เริ่มมาเป็นระยะระยะนะครับ นี่นะฮะ มีไซส์เล็กไซส์โตมีครับไซส์ก็ประมาณประมาณสามโลสองโลแปด คือเอาพูดง่ายๆนะครับผมมองสังเกตดูแล้วคือไซส์ประมาณห้าโลลงมาครับมองแล้วคือต่างๆห้าโลสี่โลสามโลถึงสองโลแปดนะครับแล้วก็ประมาณสองโลก็มีนะฮะสำหรับสวนของพี่นิยมครับคือก็คงจะไล่ไป มากบ้างน้อยมากนะครับเพราะว่าทุเรียนของพี่นิยมนี่ถือว่าไว้ลูกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตาทางว่างไหมได้ได้ครับ ครับส่วนที่ตอนนี้พี่นิยมจะพาผมมาดูรอบสวนเลยนะนี่นะครับ